โอ้มาคิดกลับมาแล้วคลิปนี้เรามาเจอของที่เด็ดได้มาจากเซเว่นเมื่อกี้เลยนี่แถวๆบ้านได้มาเจ้ารถ Majorette แต่ว่าตามกระแสหน่อยนี่อะไรรถคอก Transporter นี่รถคอกนะครับซีรีส์นี้จาก Majorette รถคอกซิ่งมี2สีคือสีเงินกับสีดำนะครับดูสีดำก่อนสีดำนี่จริงๆเขาก็คือไอตัวรถ Majorette อีซูซูนะครับแต่ว่าทำเป็นสีเงินกับสีดำมานี่ดูด้านหน้าอีซูซูเป๊ะ นี่นะครับรายละเอียดล้อนี่สำคัญคือมีคอกนี่แบบสไตล์ไทยแล้วแพ็คเขียนว่าอะไรวัยรุ่นสร้างตัวเป็นไงดูสติกเกอร์หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบคอกซิ่ง พลัง 1.9 ยาจี้ตูเฟี้ยวเงาะ จ้าบนี่บารมีพ่อแม่เอาไปเล่นได้นะครับเอาไปเล่นติดกับพวกรถโมเดลที่เรามีอยู่ได้แล้วก็ เขาออกแบบมาให้รถตรงนี้มันเป็นสีเดียวสีพื้นเพราะอะไรนี่ไงแถมสติกเกอร์มาเดี๋ยวจะได้มาติด <coughs> ที่ตัวรถนะเป็นแบบวัยรุ่นสร้างตัวของจริงครับเรามาแกะดูกันจริงๆอันนี้เราตัดแพ็คไว้แล้ว ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ นะครับเริ่มจากสีดำก่อนสีดำนะครับนี่วัยรุ่นคอกซิ่งเป็นไง ซิ่งจริงนะดู นะครับ <coughs> แม็ก5ก้านแม็ก5ก้านนะครับแต่ว่าการไม่ได้ล้อไม่ได้ยกตีโป่งออกมานะเรียบนะดู <coughs> แล้วก็ไม่มี cab นะครับเป็นแบบตัวรถซิ่งของจริงเลยก็คือคอกซิ่งเต็ม เป็นซิงเกิลนะครับ single cab ด้านหลังนี่รายละเอียดดู เป็นไง Isuzu D-Max นี่ตรงนี้ Isuzu D-Max ชัดเจนนะ Isuzu D-Max นี่ จะโฟกัสหน่อยนี่ Isuzu D-Max นะครับ ตัวคอกสีเงินจริงๆถ้าเกิดให้เนียนมันควรจะมี option ปิดหลังคาตรงนี้นะเป็นคอกทึบนะอันนี้เป็นคอกแบบอันนี้คอกแบบขนทุเรียนอ่ะไม่ใช่คอกส่งของนะ นี่นะครับแล้วก็ด้านล่างดูเขียนมาเลย Isuzu D-Max ขนาด1:61นะครับ นี่มีหมุดหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็น เดือยล็อกมาแล้วก็ตรงกลาง นะครับรายละเอียดใช้ได้คันนี้220ได้มาจากเซเว่นสดๆร้อนๆมี2สีนะในซีรีส์มาดูที่แพ็คก่อนนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังแบบนี้ มี2สีนะก็คือสีเงินกับสีดำนะครับอันนี้เราแกะสีดำมาแล้ว ง่ายเลยนะก็คือโมเดลเดิมทำสีพื้นมาแล้วก็แถมสติกเกอร์มาเป็นลูกเล่นที่แบบเจ๋งนะแถมสติกเกอร์แล้วก็เอามาแต่งเองใครอยากจะแบบได้ยังไงก็แต่งเองดูสติกเกอร์เขามีคำว่าอะไรบ้างเอามาแกะดูที่ <coughs> สติกเกอร์นะครับมี กำลังฮิตเลย หวานเจี๊ยบ ไม่เน้นซิ่ง เน้นวิ่งหาตังค์นี่เจ็บคอ ไม่พูดมากเจ็บคอเฟี้ยวเงาะเต็มคาราเบล อย่าจี้ตูดนี่เฉียบ ถ้าแรงก็แซงไปเลยแล้วก็ชอบมากบารมีพ่อแม่นี่เหมือนรถ10 ล้อเลย จัดจ้านในย่านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดกันดูเนี่ยรถเขาลงรถนี้ใช่ไหมรถนี้ใช่ไหมปกติข้อซิ่งต้องติดตรงไหนนี่ติดข้างหลังติดข้างหลัง นี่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  เอาอะไรดีเอาอะไรดี อย่าจี้ตูดอย่าจี้ตูดอย่าจี้ตูด อย่าจี้ตูดติดตรงไหนดี อย่าจี้ตูดต้องติดตรงตูดดิ นี่โอ้ใหญ่ไปนิดนึงนะสเกลสติกเกอร์ใหญ่ไปหน่อยปกติเขาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ นี่ เรามาทำให้รถล้นๆของเราเนี่ยเป็นรถวัยรุ่นสร้างตัวกันเดี๋ยว นี่ครับอย่าจี้ตูด ครับ แล้วก็นี่ครับว่าบารมีพ่อแม่เนี่ย บารมีพ่อแม่นี่จริงๆปกติต้องอยู่ที่10 ล้อนะ ต้องอยู่แบบกระจกข้างหน้า10 ล้อแต่อย่างนี้เดียว เฟี้ยวๆอย่างนี้ อย่างนี้ ยังไงดีเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่นี่กระจกหน้านี่บารมีพ่อแม่นี่อย่างนี้ นี่เห็นไหมเป็นรถ เริ่มเป็นรถแบบ ออนิวแล้วเริ่มเป็นพ่อน้องออนิวแล้ว แล้วก็จัดไม่นี่มือใหม่หัดซิ่งมือใหม่หัดซิ่ง เอาที่มันเล็กๆนิดนึงมันจะได้แปะแล้วแบบดูไม่โดดนะอันนี้ใหญ่ไปหน่อยเนี่ย นี่ มือใหม่หัดซิ่ง เนี่ยแหวนยังนี่มือใหม่หัดซิ่ง แล้วก็ พลัง 1.9 อันนี้บอกได้เลยว่าต้องเป็นตัวพ่ออนิวเครื่อง 1,900 แน่นอนนี้ นี่ ต้องติดอย่างนี้ต้องติดข้างๆเยอะๆเยอะๆพลัง 1.9 ไอเรามันก็ไม่ได้เป็นคนขับคอกซิ่งซะด้วยนี่ นี่นะครับพลัง 1.9 นี่อย่าจี้ตูดนะเริ่มแนวแล้วเริ่มแนวแล้ว ก่อนข้างนี้ข้างนี้ต้องติดข้ามประตูข้ามประตูต้องนี่ หมูกระทะไม่เคยทำร้ายใคร ต่อไปรถส่งหมูกระทะแน่นอนเลยอย่างนี้ ปั๊บนี่ต้องเฉียงเฉียงด้วยนี่ หวานเจี๊ยบอันนี้หวานเจี๊ยบอินเทรนด์ซะหน่อย ใครยังหาซื้อไม่ได้นะครับน่าจะเพิ่งลงเซเว่น เพราะว่าวันนี้เห็นที่สาขาแรกตอนเช้าก็ เหลือแต่ที่แขวนนะของหมด มาได้ตอนเย็น2คันเลยครบแบบเลยนะครับทั้งร้านมีอยู่2คันได้มาหมด นี่หวานเจี๊ยบ เราก็ตามด้วย จัดจ้านในย่านนี้ นี่จัดจ้านในย่านนี้ เป็นไง ดูแว้นขึ้นมาเห็นไหม แว้นขึ้นมา อ่ะสุดท้ายอันสุดท้ายเดี๋ยวจะลกเกิน รถวิ่งซิ่งทำกิน ปั๊บ นี่เป็นไง เรียบร้อยนะครับก็ จากรถเมื่อกี้คันโล่งๆใช่ไหมตอนนี้ข้างหน้าบารมีพ่อแม่หมูกระทะ ไม่ทำร้ายใครเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย คำว่าคอกซิ่งให้มันตรงซีรีส์นะ คอกซิ่งอย่างเงี้ย นี่บางทีตรงนี้จะเป็นกระจกมองไปทะลุข้างหน้านะทะลุไปข้างหน้าได้ ติดไปเลยคอกซิ่ง เสียของไหมเนี่ย นี่นะครับขับมาเจออย่างนี้แน่นอนทรงนี้ พ่อน้องออนิวหวานเจี๊ยบ นะครับอันนี้สีดำเราทำให้ดูนะเอา <coughs> สติกเกอร์วัยรุ่นสร้างตัวแปะให้เรียบร้อย ใครคิดว่าไม่เท่ก็ ลองหาดูนะครับที่เซเว่นแล้วมาแต่งของตัวเอง เขาก็ออกดีไซน์มาดีนะก็คือเอารถโล้นๆมาแล้วก็แถมสติกเกอร์มา และสติกเกอร์ที่แบบ in trend เนี่ยพลัง 1.9 มือใหม่หัดซิ่ง รถวิ่งซิ่งทำกินเนี่ยชอบบารมีพ่อแม่เนี่ยชอบมากเลยเหมือนสมจริง หวานเจี๊ยบจัดจ้านในย่านนี้อ่ะต่อไปเป็นสีเงินนะครับสีเงินเราก็แกะแพ็คไว้แล้วเอามาดูกัน คันนี้จะไม่ติดสติกเกอร์นะคันนี้จะให้เป็นแบบ pure ๆเดิมๆไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆอ่ะชอบแบบเดิมๆเขาเดิมๆสวยสุดละนี่นะครับสีเงินเนี่ยเขาค่อนข้างจะให้มุกมาเยอะเลยดู เงาวิ้งวิ้งเลย นะแล้วก็กระจกเสียดายมันมืดไปหน่อยปกติตรงออนิวนี่ต้องแบบ โชว์หน้าคนขับหล่อๆนิดนึงนะเพราะสีเงินนี้ถ้าเกิด ติดสติกเกอร์ไปอาจจะไม่ค่อยขึ้นนะเพราะเป็นสีดำเนี่ยมันขึ้นใช่ไหมเท่ไหม นี่คนละแนว นะคนละแนวเข้าใจว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเพื่อนๆที่แบบมา modify เองนะทำข้อกันเองเพราะเห็นมีตาม Lazada ตามอะไรก็มีขายอยู่แต่อันนี้เขาคงรู้แหละว่าโหตลาดอยากได้ก็จัดให้นะครับออกมาจากโรงงานเลยอันนี้ตัวโรงงานเลยนะไม่ได้ modify นะเดิมๆนะครับ ดูรถซิ่งวิ่งทำเงินตัว เดิมๆนี่ สัญลักษณ์อีซูซุชัดทะเบียนนะครับ M มจเหมือนเดิม Majorette นะไฟหน้าอะไรก็เหมือนเดิมเลยอีซูซุแต่นี้เป็นตัวใหม่แล้วนะดูไฟหน้าจะเป็นตัวใหม่ละ เป็นโฉมปัจจุบันเลย นะ single cab กระจกมองข้างก็ให้รายละเอียดมานะ นี่คันละ220นะครับ2คันได้มา400กว่าบาทก็ถือว่าเป็นของหายากช่วงนี้ใครอยากได้ลองไปดูในเซเว่นน่าจะมีนะครับคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ